สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อจะปลูกข้าวสาลีนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ อันซื้อพันธุ์เมล็ดมานะคะ อันนี้พ่อก็ขุดหลุมนะคะ ระยะห่างก็ประมาณ 1 เมตรค่ะ เพราะว่าข้าวสาลีหรือข้าวโพดกอเขาจะใหญ่นะคะ ส่วนอันก็ยืนให้กำลังใจเนาะ ขุดเป็นอยู่นะคะ แต่พ่อยังไม่ให้ขุดค่ะ เดี๋ยวไอ้มือแตกนะคะ เดี๋ยวมันยังไม่ชำนาญในการจับจอบนะคะ เดี๋ยวค่อยๆ เรียนรู้กันไปนะคะ วิถีชาวบ้านเราเนาะ ก็ไม่ยากเนาะ เรียนรู้ไปด้วยกัน <laughs> อันนี้จะปลูกไปสักสองแถวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ เพราะว่าพ่อปลูกไปก่อนหน้านี้แล้ว เขาจะปลูกไล่เลี่ยกันนะคะ คืออันหนึ่งโตแล้วประมาณสักครึ่งศอกอะไรเงี้ย เราก็จะปลูกรุ่นต่อไปอีกสองแถวอะไรเงี้ย ถ้าเราปลูกพร้อมกันหมด มันจะออกฝักพร้อมกันแล้วเราจะกินไม่ทันนะคะ แต่ถ้ามันเหลือเยอะเราก็เผื่อแผ่ชาวบ้านเพื่อนบ้านเรานี่แหละ อันนี้ก็มาดูวิธีปลูกของพ่อเนาะ เดี๋ยวเราก็จะดูว่าต้นกล้าเขาออกไหม หรือว่าจะเติบโตหรือยัง อันนั้นค่อยว่ากันเนาะ ก็ปลูกอยู่บริเวณบ้านเราเนี่ยค่ะ เนื้อที่ที่บ้านก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ค่ะ ก็พืชผักสวนครัวเราก็ค่อนข้างจะเยอะ อีตรงขวามือที่ดอกๆ นั่นคือยอดฟักทองนะ แล้วก็ตรงซ้ายมือต้นน้อยๆ คือแตงกวานะคะ ปลูกผสมผสานกันไปเนาะ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูพ่อปลูกว่าจะใส่เมล็ดไปกี่เมล็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะ สายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ จะทนต่อโรคเนาะ แต่อันก็ไม่รู้นะว่าเขาจะออกหรือไม่ออกนะ เพราะว่าอันก็ไปซื้อมาเหมือนกันเนาะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเนาะ แต่ละสายพันธุ์มันก็ไอ้ทนแมลงต่างกันนะคะ ทนแมลง ทนศัตรูพืชต่างกันนะคะ อันนี้จะคลุกยาฆ่าเชื้อราไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พอใส่ไปหลุมละ 2 เม็ดค่ะ คือจริงๆ ก็กอหนึ่งก็ต้นเดียวแหละค่ะ แต่อีกเม็ดคือเขาเผื่ออีกต้นไม่โตค่ะ ถ้าเรามาปลูกซ่อมอะไรเงี้ย มันจะโตไม่ทันกันนะคะ จะปลูกห่างกันประมาณ 1 นิ้ว ปลูกสองต้นนะคะ แต่ถ้ามันเมื่อก่อนถ้าปลูกสามสี่ต้นได้นะคะ แต่เวลาเขาโตเราต้องถอนทิ้งนะคะ ถอนเมล็ดทิ้งนะ เสียดายน้องเนาะ น้องอุตส่าห์โตมาแล้วถอนทิ้งเนี่ย เราก็เลือกที่จะปลูกแค่ 2 เม็ดนะ 2 เมล็ดเนาะ ปลูกอะหยังก็ได้กินอันนั้นนะคะ
สองต้น
เขียวๆ ข้างหลังพ่อเป็นขมิ้นนะคะ แล้วต้นน้อยๆ อยู่ซ้ายมือเราคือแตงกวานะคะเพื่อนๆ ไอ้เถาอยู่ขวามือก็คือฟักทองค่ะ วันนี้พ่อจะปลูกแค่สองแถวเนาะ
ดินดำมันใหญ่อยู่
ก็จะปลูก เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตอีกนิดหนึ่งนะคะ ประมาณสักแบบฟุตหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็จะมาปลูกอีกสองแถวต่อไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวแก่มาเราก็จะกินกันไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเติบโตเป็นยังไง เพราะว่าแอนก็เป็นตอนเป็นเด็กก็ทำนะ ไม่ใช่ไม่เคยทำนะคะ แต่ทีนี้มันก็ห่างหายวงการเกษตรกรเราไปนานเนาะ เหมือนเราต้องมาเริ่มมาเรียนรู้ใหม่เนาะ ไม่ยากหรอก ของอยู่ใต้ตาเรียนรู้กันไปนะคะ พ่อก็สอนนะคะ เอาวางเมล็ดลงไปแล้วก็กลบนะคะ ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ที่นี่ดินดำนะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากมายอะค่ะ คือดินมันเหมือนว่าเขามีวิตามินของเขาอยู่แล้วเนาะ ดินดำปลูกอะไรก็งามนะคะ พ่อเดินกลับไปแล้ว ปลูกเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาดูการเจริญเติบโตของเขาเนาะ เดี๋ยวอันแวะกินลำไยสักนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ กินทุกวันเลยค่ะ ก็ลำไยเนาะ สดๆจากต้นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ยีดอนะคะ เนื้อจะหนา เมล็ดจะเล็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็เก็บส่งตลาดจีนนะคะ เก็บเป็นอีล่วงนะคะ ทางเหนือเขาเรียกอีล่วงนะ เก็บเป็นเม็ดๆอะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ